วีรบุรุษกราฟพลังฮาคิโชว์ฝีไม้ลายมือเดินหน้าถล่มเกาะฐานทัพกลุ่มจักรพรรดิหนวดดำสงครามน่ะมันเริ่มต้นขึ้นไปแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตสำหรับมังงะพีตอนที่ 1080 ครับเลขสวยตอนก็เดือดนะครับเรียกว่าเดือดกันแบบเต็มร้อยไม่หักถูกใจแฟนวันพีซสมกับการรอคอยมา1อาทิตย์นี้แน่นอนนะชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าวีรบุรุษในตำนานครับซึ่งชื่อตอนเนี่ยก็พอที่จะเข้าใจได้เลยครับว่ามันสื่อถึงกราฟแน่ๆครับคือเรื่องราวในตอนนี้ครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึกันแบบล้วนๆเลยครับเดือดแน่ๆครับเป็นเหตุการณ์ที่หน่วยซอสนะครับจะปะทะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำครับผมแหมหน่วยลับซอสเคลื่อนไหวโจ่งแจ้งครับปะทะกับกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดินี่มันเดือดสุดๆเลยนะโดยตอนนี้ครับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำในปัจจุบันนะครับก็จะมีทั้งชิริวมีวาสโกช็อตครับมีปิซาโลมีซาฮวนวูฟโดยเราจะได้เห็นความสามารถจากผลปีศาจต่างๆของกลุ่มหนวดดำด้วยนั่นเองครับก็ได้รู้ข้อมูลของพวกผลปีศาจกลุ่มหนวดดำเพิ่มเติมในตอนนี้ด้วยนะทางด้านหน่วยซอสเองที่มีฉากต่อสู้บู๊ดุเดือดในตอนนี้ก็ถือว่าได้โชว์ฝีไม้ลายมือก็ได้โชว์ของกันอย่างเต็มที่ครับโดยเราก็จะเห็นมีฮิบารินะครับมีปรินซ์กรูดครับมีคุจาคุด้วยครับคุจาคุนี่ก็จะเป็นหลานสาวของซึรุนะค่าหัวของโคบี้เองครับตอนนี้เนี่ยเราได้รู้ครับว่าคลอสกิลนะครับมีการตั้งค่าหัวของโคบี้ก็คือ5ดาวครับโดย5ดาวนะครับก็จะมีมูลค่าสูงถึง500ล้านเบลีครับสาเหตุที่โคบี้นะครับมีค่าหัวสูงขนาดนี้เนี่ยก็มาจากการที่โคบี้นั้นครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงนั่นเองครับตอนนี้ครับเราจะได้รู้ครับว่าทางด้านเพโลนาเองเนี่ยก็อยู่ที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึด้วยนั่นเองครับโดยเพโลนาเนี่ยครับก็พยายามที่จะช่วยเหลือเก็กโคโบเลียที่โดนคุมขังอยู่นั่นเองนะตอนนี้มีฉากย้อนอดีตด้วยครับว่าทางด้านหนวดดำเนี่ยจับโคบี้เพื่อที่จะเอาไปต่อรองกับรัฐบาลโลกนะครับก็แบบว่าจะเจรจาต่อรองแลกเปลี่ยนนะครับกับการที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเนี่ยจะเป็นประเทศภายใต้การปกครองของเจ้าหนวดดำนั่นเองนะอันนี้เป็นความต้องการของหนวดดำมันนะคุซันเองเนี่ยก็มีการเตือนนะครับมีการอธิบายกับหนวดดำครับว่าเอ๊ะถ้าจะเอาสมาชิกของหน่วยซอสไปต่อรองกับรัฐบาลโลกเนี่ยมันคงต่อรองไม่ได้หรอกนะจบท้ายปิดท้ายตอนนี้ครับด้วยการที่เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยเข้าร่วมการต่อสู้ครับแล้วกราฟนั้นก็ใช้หมัดเคลือบฮาคิครับผมพยายามที่จะโจมตีแล้วก็ทำลายตึกครับผมตอนนี้ต้องบอกครับว่าโคตรเดือดเดือดแบบเต็มร้อยไม่หักครับเดือดแบบพีคๆเลยนะมาขอวิเคราะห์พูดคุยเสริมกันสั้นๆหน่อยครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับกับการที่หน่วยซอสปะทะกับขุมกำลังระดับจักรพรรดินะตอนนี้ก็ คือเราก็ยังต้องบอกว่าเรายังไม่ได้รู้ฝีไม้ลายมือที่แท้จริงของหน่วยซอสอะไรกันสักขนาดนั้นใช่ไหมครับแต่ในเมื่อหน่วยซอสเขาก็กล้ามาบุกฐานทัพหนวดดำอะไรกันสักขนาดนี้เนี่ยก็คงจะคาดหวังไว้ประมาณนึงครับว่าก็คงจะเก่งพอตัวระดับนึงนะคงจะไม่ได้โดนตบง่ายๆละมั้งนะ แต่อย่างนั้นแล้วเนี่ยผมว่าในท้ายที่สุดนะกราฟก็คงจะเป็นตัวแบกในศึกครั้งนี้แหละนะครับหน่วยซอสเองเราก็เคยเห็นนะครับว่า X Deck เองที่จะบอกว่าเป็นระดับหัวหน้าของหน่วยซอสเป็นตัวท็อปของหน่วยซอสนะครับฝีมือมันก็ประมาณนึงอ่ะมันก็ไม่ได้แบบเก่งเวอร์วังอลังการนะเพราะฉะนั้นคนอื่นๆของหน่วยซอสต่อให้มีฝีไม้ลายมือระดับหนึ่งครับก็คงจะไม่ได้มีใครเก่งเกินกว่า X Deck หรือเปล่านะครับถ้ามองว่าอย่างนั้นก็บอกว่าซอสมันก็เก่งประมาณนึงครับแต่คงไม่ได้เก่งแบบเวอร์วังอลังการสักเท่าไหร่นะการต่อสู้ครั้งนี้การบุกเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึครั้งนี้ก็ต้องคาดหวังที่กราฟเป็นหลักครับที่จะเป็นตัวแบกในศึกครั้งนี้ครับตอนนี้เราก็จะได้รู้แล้วครับว่าที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึมีใครอยู่บ้างครับมีชิริวมีวัสโกช็อตมีปิซาโลมีซาฮวนวูฟครับโอ้โห เท่าที่เรารู้ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นหนวดดำนะครับยังไม่เห็นคูซันนะครับแต่คือไอ้สี่ตัวนี้เนี่ยก็ดูแบบน่ากลัวเสียเหลือเกินนะครับชิริวแม่งก็ได้ชื่อว่าเป็นเบอร์2ของกลุ่มหนวดดำนะเว้ยแม่งก็โอ้โหนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันในศึกครั้งนี้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็เบาใจในส่วนหนึ่งเหมือนกันครับที่ถ้าเรายังไม่ได้เห็นหนวดดำอยู่ที่เกาะเนี่ยนั่นแปลว่าตัวหนวดดำเนี่ยอาจจะยังต่อสู้อยู่กับลออยู่ก็เป็นได้ครับถ้ายังต่อสู้ติดพันอยู่นะครับตัวหนวดดำก็คงจะยังไม่ได้กลับมาที่เกาะโจรสลัดทาจิโนสึครับถ้ากราฟไม่ได้เผชิญหน้าต่อสู้กับหนวดดำมันก็งานเบาลงไประดับหนึ่งนั่นแหละนะอีกเรื่องหนึ่งครับค่าหัวของโคบี้ครับถูกพวกคอสกิลประเมินไว้ที่5ดาวครับหรือมีมูลค่า500ล้านเบรีนะครับแสดงว่าไอ้พวกคอสกิลเนี่ย แม่งก็ใช้เกณฑ์การประเมินเรียกว่าไงค่าหัวของพวกกองทัพเรือคล้ายๆกับตอนภาคเรดโรซ่าเหมือนกันครับไอตอนที่โดฟามิงโกเนี่ยก็แบบโกรธโมโหใช่ไหมครับแล้วก็แบบมีการตั้งค่าหัวแต่ละคนไว้นะครับว่าใครมีดาวเท่าไหร่นะดาวแต่ละดวงนั้นก็จะมีมูลค่า100ล้านเบรีนะครับโดยตอนนั้นนะครับคนที่มิงโก้โกรธมากที่สุดก็คืออุซปนะ5ดาวเอาไปเลย500ล้านเบรีครับก็น่าจะใช้เกณฑ์คล้ายๆกันอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับ1ดาวเท่ากับ100ล้านเบรี5ดาวก็500ล้านเบรีแต่รู้สึกเซอร์ไพรส์ตรงที่โคบี้นี่แม่งก็เฮ้ยเอาจริงดิ500ล้านเบรีมันเยอะมากอะนะคือโคบี้มีชื่อเสียงก็จริงอยู่แต่คือระดับโคบี้500ล้านเบรีแล้วแบบโอ้โหพวกพลเรือตรีพวกพลเรือโทมึงจะแบบไม่ปาไปเป็นระดับพันล้านเลยเหรอ มึงหาคอสกิลมึงหาตังเก่งขนาดนั้นเลยเหรอมึงจะเอาตังที่ไหนไปจ่ายชาวบ้านชาวช่องเขาวะเนี่ย โอ้ยรวยเกินไอ้คอสกิลนะแต่คือไอ้คอสกิลมันตั้งมันก็คงไม่ได้ซีสัวตั้งนะมันก็คงมีตังจ่ายได้แหละครับเพราะว่าข้อมูลตามที่เรารู้เลยเนี่ย ตัวองค์กรคอสกิลเองนะครับก็มีพวกองค์กรใต้ดินนะครับหาเป็นทุนให้แล้วก็มีพวกองค์กรใต้ดินเนี่ยคอยสนับสนุนองค์กรคอสกิลอยู่เหมือนกันนะครับก็คงจะมีเงินทุนเงินถุงเงินถังเยอะกันพอสมควรครับอารมณ์ประมาณว่าไอ้พวกองค์กรใต้ดินเนี่ยก็อาจจะได้ผลประโยชน์นะครับว่าถ้าเกิดว่าคอสกิลเนี่ยสามารถกำจัดพวกทหารเรือได้ครับไอ้พวกองค์กรใต้ดินไอ้พวกองค์กรมืดอะไรต่างๆนานาพวกนี้ครับก็จะทำงานง่ายขึ้นเคลื่อนไหวตัวเองง่ายขึ้นนะครับถ้าไม่มีพวกตัวเกะกะขวางทางอย่างพวกกองทัพเรืออะไรแบบนี้นะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคอสกิลนั้นครับถึงมีเงินทุนมากมายมหาศาลแล้วก็มีคนมาร่วมลงทุนเยอะกันสักขนาดนี้นะอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือเราได้รู้ว่าเพโลนาไม่ตายนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอุ่นใจเหมือนกันนะอยู่ที่เกาะเหมือนกันครับแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือเก็กโคโมเรียอะไรประมาณนั้นครับจริงๆผมไม่แคร์โมเรียนะมันจะตายไม่ตายผมไม่ได้แคร์มันนะครับผมอุ่นใจเพโลนาไม่ตายก็รู้สึกแบบว่าเสียดายไงสาวๆสวยๆอย่างนี้นะถ้าตายไปมันจะรู้สึกแบบช้ำชอกใจมากนะ <laughs> เพโลนาไม่ตายเป็นเรื่องที่ดีครับแต่คือสถานการณ์การกระทำของเพโลนาก็ทำอะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงมากครับคือพยายามจะช่วยโมเรียแล้วแบบถ้าเพโลนาทำแบบนี้แล้วโดนจับได้โดนจับกลุ่มตัวนี่ชีวิตของเพโลนามันก็จะถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายนั่นเองนะตอนนี้เราได้รู้ครับว่าโมเรียยังไม่ตายครับโดนจับคุมขังอยู่ครับก็ได้รับการเฉลยอะไรกันไปในเวลานี้ครับว่าโมเรียก็คงพ่ายแพ้หนวดดำนั่นแหละครับแต่ว่าหนวดดำเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจฆ่าโมเรียนะเดาว่าการที่หนวดดำยังไม่ได้ฆ่าโมเรียทั้งที่ผลปีศาจของโมเรียเองก็แบบมีประโยชน์มากๆนะครับก็คงจะมาจากการที่ณเวลานี้เนี่ยพวกระดับผู้บริหารสูงๆของกลุ่มหนวดดำแต่ละคนแม่งคงมีผลปีศาจกันหมดแล้วนะผมว่านะพอแต่ละคนเนี่ยมีผลปีศาจกันหมดแล้วเป็นผู้ใช้พลังกันหมดแล้วนะครับการที่จะฆ่าโมเรียแล้วก็ชิงเอาผลปีศาจมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่รู้ครับว่าขโมยผลปีศาจโมเรียแล้วจะเอาไปใส่ให้ใครจะเอาไปมอบให้ใครอะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็เลยเก็บโมเรียไว้ทั้งๆที่แบบมีชีวิตก่อนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะผมคาดว่าอย่างนั้นนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นี่เองครับผมกับการเคลื่อนไหวของกราฟหน่วยซอสที่เข้าปะทะกับกลุ่มจักรพรรดิหนวดดำครับแหมคือกราฟเองก็เข้าร่วมต่อสู้ใช้หมัดเคลือบฮาคิครับผมอัดทำลายตึกอะไรกันไปนะผมเดือดสุดๆเลยในตอนนี้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ